ผลิตภัณฑ์ข้าว ASTV ตรา Royal Chef ข้าวเพื่อคนรักสุขภาพ
กลับเข้าสู่ Motoring Update ค่ะ ในช่วงนี้มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์นะคะมาฝากคุณผู้ชม
ครับ
เราจะไปกันที่ในประเทศกันก่อนเนาะกับช่วงนี้เบรกนี้นะคะ ก็จะมีความเคลื่อนไหวของตลาดนะคะในประเทศของเราก็ไปดูกันที่ ฟอร์ดค่ะ ตอนนี้ปูทางในการสร้างการรับรู้นะคะให้กับเก๋งโฟกัสใหม่ค่ะ แล้วก็ทำการเปิดตัวแคมเปญนะคะ All New Ford Focus Start It Share It นะคะ แล้วก็ Win It ด้วย
ครับ
ก็มีการทดสอบรถกันด้วยใช่ไหมคะคุณโก้คะ
ใช่ไอ้ที่ระบบที่คุณอยากลองอ่ะ
ระบบที่จอดอัจฉริยะใช่ไหมดิฉันอยากลองมากเลยอะว่ามันจะเป็นอย่างไร
ใช่
นอกจากนี้เขาบอกว่ามีระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำด้วยนะคะ แล้วเขาก็ให้ร่วมทดสอบแล้วก็ชิงรางวัลกันด้วยใช่ไหมคุณ ก็เขาบอกว่ารางวัลใหญ่เนี่ยคือโฟกัสใหม่รุ่น Titanium Plus มูลค่า 1,069,000 บาทนะคะ
ครับคืออย่างนี้คุณผู้ชม Ford Focus เนี่ยนะครับจริงๆในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เปิดตัวนะครับแล้วก็เปิดราคาในรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรไปแล้ว
อือฮึอือฮึ
นะครับล้านเศษล้านไม่ถึงแสนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือให้คนมาจับจองได้แล้วในรุ่นนี้นะครับ
ก็คือบอกราคากันไปละนะ
ก็มียอดจองมาพอสมควรนะครับรวมๆ500 คันคือถ้า 300กว่าคันเนี่ยในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ถ้ารวมทั่วประเทศเลยเนี่ยมันมีราคามันจองอะไรได้แล้วเนี่ยก็ประมาณ500คัน
300 300 อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ 500 คันเลยนะ
แต่กว่าจะส่งมอบจริงๆเนี่ยนะครับเดือนสิงหาคม นะครับ
ก็น่าจะได้มอบกันไป
ตลอดจนรุ่นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรก็จะเตรียมทำตลาดเหมือนกันแต่ระหว่างที่รอไปจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเงียบไม่ได้
ค่ะ ทำกิจกรรมกันก่อน
มันเงียบไม่ได้
ก็เลยแบบว่าจัดแคมเปญจัดกิจกรรมต่างๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็สร้างกระแสไปเรื่อยนี่เขาก็จะรถโชว์ไปทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คืออะไรคุณผู้ชมอย่างที่คุณตุลบอกว่าจะมีให้ผู้สนใจเนี่ยนะครับได้ทดลอง2ระบบที่ว่ามาก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติแล้วก็ระบบ
ค่ะ ว้าว ค่ะ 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 ค่ะช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ
ช่วยเบรกนะครับคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยต้องไปลงทะเบียนที่ Facebook นะครับ Facebook อะไรคุณตุลเขา
อ่า ค่ะ ก็เขาบอกว่าแต่ละแห่งเนี่ยจะได้อัพที่ Facebook นะคะ www.facebook.com นะคะ /fordfocus นะคะ
ใช่คุณผู้ชมต้องไปลงทะเบียนในนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสนุก
เขาบอกว่า ค่ะ
เขาจะจัดทั้งสิ้น 20 ครั้งนะครับในกรุงเทพ10
ค่ะ
ครั้งต่างจังหวัด10 ครั้ง นะครับ ก็เริ่มเปิดรับสมัครเนี่ยตั้งแต่1 พฤษภาคม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยจะมีตั้งแต่11
คือ
พฤษภาคมถึง8 กรกฎาคม
ค่ะ เขาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ได้ทดลองกล้องเนี่ยทีมงานจะติดตั้งเอาไว้ แล้วก็จะคอยเก็บพวกภาพปฏิกิริยาของผู้ที่เข้าร่วมในการทำ Smart Demo นะคะ แล้วก็จันทร์ต่อมาของแต่ละสัปดาห์ค่ะวิดีโอของผู้ร่วมกิจกรรมทุกคน แล้วก็สถานที่แข่งขันแต่ละแห่งเนี่ยจะได้รับการอัปโหลดขึ้นหน้า Facebook ของกิจกรรม ผู้เข้าแข่งขันก็จะได้รับลิงก์วิดีโอปฏิกิริยาของตัวเอง แล้วก็นำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆผ่านทาง Facebook ได้ หลังจากนั้นจะมีเวลาอีก 7 วันค่ะ หลังจากที่ วิดีโอนั้นอัปโหลด แล้วก็เชิญชวนให้คนมาดูคลิปวิดีโอของตัวเอง ส่วนผู้ที่ มีคนเข้าชมนะคะ หรือว่าวิวสูงสุดในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ละ 2 แห่งจำนวน 20 คน อันนี้จะได้รับเลือกให้เป็นผู้เข้ารอบสุดท้ายนะคะ ก็ จะได้รับให้เข้าร่วมกิจกรรม Customer VIP แล้วก็จะมีกิจกรรมจัดขึ้นที่กระบี่ด้วยนะคะ 14-15 กรกฎาคมด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้บริหารกันดีกว่าไหมคะคุณโก้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
พูดถึงแนวคิดของกิจกรรมนี้นะครับจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เป็นยังไงเป้าหมายเป้าประสงค์อะไรอย่างคันที่เห็นในรูปนี้จอดอยู่ที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับที่ผ่านมาใครไปเห็นแล้วถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรนะครับเสียงผู้บริหารพร้อมยัง
ค่ะ น่าจะพร้อมแล้วค่ะฟังเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรามีการแถลงข่าวเรื่องของ pre-launch campaign นะครับก็คือ start it share it win it นะครับก่อนที่จะมีการส่งรถไปที่โชว์รูมแล้วก็ขายเป็นทางการนะครับซึ่งเราคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนของรถเนี่ยน่าจะถึงโชว์รูมน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมปลายเดือนกรกฎาคมนะครับน่าจะถึงโชว์รูมแล้วที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปทดสอบหรือไปสัมผัสนะครับรถคันนี้เป็นต้นนะครับแต่เรื่องของการส่งมอบก็คือจะเป็นเดือนสิงหาเป็นต้นไปครับ เรื่อง Active Park Assist เนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่สำหรับหรือว่าเราเรียกว่าระบบจอดอัจฉริยะนะครับ สำหรับผมเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ ดีมากเลยครับเพราะว่าการจอดรถเนี่ยไม่ได้เป็นการ ผมทราบทุกคนนะว่าทุกคนมีปัญหาหมดครับเรื่องของการจอดรถว่าเอ๊ะที่จอดรถตรงนี้เนี่ยมันเพียงพอกับรถขนาดรถของเราหรือเปล่าและเวลาถึงที่แล้วต้องหมุนพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาต้องทำไงคือมันมีหลายอย่างที่เราจะต้องทำนะครับรถคันนี้ก็จะมีฟีเจอร์นี้เนี่ยที่จะช่วยท่านนะครับทุกท่านเลยนะครับในการที่จะไม่ต้องจับพวงมาลัยแล้วนะครับกดปุ่มนะครับแค่เหยียบเบรกแตะเบรกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเข้าเกียร์หน้าถอยหลังแค่นั้นเลยนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับรถจะทำงานเองโดยอัตโนมัติครับนะครับซึ่งผมคิดว่าโดยเฉพาะนะครับสาวๆเนี่ยน่าจะชอบฟีเจอร์นี้มากพอสมควรเลยครับ ก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับซึ่งก็จะทำผ่าน Facebook โดยหลักนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1เนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะมี schedule ตารางนะครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้างก็อยากจะให้ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือเข้ามาร่วมชมร่วมสัมผัสเทคโนโลยีใหม่ๆที่ Ford นำเสนอกับทุกท่านนะครับเพราะว่าผมมั่นใจเลยครับว่าถ้าท่านได้สัมผัสเทคโนโลยีนี้แล้วเนี่ย จะเซอร์ไพรส์นะครับว่ารถ สมัยนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ที่จะช่วยท่านในส่วนของความปลอดภัยนะครับหรือจะเป็นช่วยในการจอดรถหรือว่าจะเป็นเรื่องของความประหยัดน้ำมันหรือว่าจะเป็นเรื่องระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับคือทาง Ford นำเสนอฟีเจอร์นี้ทั้งหมดให้กับทุกท่านเพื่อให้ได้มาสัมผัสแล้วก็ดูซิว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเยอะมากเลยครับนะครับ
พูดแบบนี้
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเห็นไหมเขาก็ย้ำ
เห็นแบบนี้ อยากลองมากเลยค่ะคุณขานี่ดิฉันไม่ได้ขับรถมานานนะดิฉันก็จะจอดไอ้แบบเนี้ยลำบากมากเลย
คุณ กะลำบากกะไม่ถูก
จำได้ว่าใช่ใช่กะไม่ถูกจำได้ว่าปีแรกๆที่หัดขับรถเนี่ย โอ้ยกว่าจะกระตึกกระตักกระตักกระตักเออใช่แต่ว่าโอเค
ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละใช่ไหมแล้วถ้ามีพวกมาจ่อข้างหลังด้วยนี่ก็จะ
จะเพลียมาก
เขาก็จะ
แล้วถ้าพวกแบบว่าบีบแตรไล่เนี่ยก็จะแบบว่าอ้างี้นะแต่กรีดอยู่ในรถ
เห็นใจฉันหน่อยสิ
เห็นใจฉันบ้างสิเออ
ฉันพริตตี้นะ
ไม่ใช่ ฉันพิธีกรนะเออแต่ฉันขับรถไม่แข็งเพราะฉันเป็นนักขับแต่ฉันขับรถไม่แข็ง
ก็ไอ
เป็นอย่างนี้
เรื่องระบบนี้มันต้องใช้เวลานิดนึงไม่ใช่เรื่องระบบเรื่องการเข้าจอดอะไรแบบนี้ต้องใช้ประสบการณ์
ใช่ใช่ เรื่องการเข้าจอดคือสำหรับ ประสบการณ์จริงๆแล้วไม่เฉพาะคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชายก็มีปัญหาเยอะแต่ว่าก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงงั้นเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ไปลองกันได้
ใช่ ครับ คือคุณไปได้ลองแล้วยังได้ลุ้นรางวัลอีก
เออ
คือเขาจะวันตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมเนี่ยในเว็บไซต์เขาเนี่ยนะครับในหน้า Facebook ของ
เออ ค่ะ
Ford Focus เนี่ยเขาก็จะขึ้นรายชื่อมาเลยว่าจะจัดที่ไหนบ้าง
ของ Ford อืม อืม
สัปดาห์แรกเนี่ย น่าจะเริ่มที่คริสตัลพาร์ค
อ่าฮะ
นะครับแต่ไม่ใช่อยู่ดีคุณเดินเข้าไปในงานแล้วคุณไปสมัครนะคุณต้องสมัครตั้งแต่
แล้วคุณจะได้ลองไม่ได้ คุณต้องลงทะเบียน
ที่ Facebook ก่อน
ใน Facebook
และวันที่เขาจัดกิจกรรมอ่ะซึ่งเป็นวันสุดสัปดาห์อยู่แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเสาร์หรืออาทิตย์นะคุณก็ไปขับกับเขานะครับขับลองทั้ง2ระบบ
อ่าฮะ เออ
Park Assist แล้วก็ระบบช่วยเบรก
อ่าฮะ
ขับขี่ความเร็วต่ำเนี่ยคุณไปนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ เขาก็จะบอกให้ทำ1 2 3 มี
อืม
instructor นั่งข้างๆ
อ่าฮะ
กดปุ่มแบบนี้แบบนี้แล้วรถถอยจอดเองในขณะเดียวกันเนี่ย ในรถเนี่ยก็จะมีกล้องติดเอาไว้
อืม
ดูอากัปกิริยาของคุณเฮ้ยพวงมาลัยหมุนได้เฮ้ยแต่มันถอยเองได้ทำไงอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเออเออ
คือเขาก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกระดับหนึ่งก่อน
อ่าฮะ
นะครับดูว่าอาจจะมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เฟก
acting ได้ไหม
ถ้าคุณมาเฟก
acting นักแสดงเลยได้ปะวิญญาณ
เขาดูแล้วเขา
วิญญาณนักแสดงองค์ลงอย่างนี้เลยได้ปะ
ถ้ามันแอปเกินเขาก็คงไม่เอาอ่ะ
คือ คือห้าสี่สามสอง อะไรอย่างเงี้ยเออได้ไหมอ่ะ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย คุณซีฉัตรปวีที่เขาเป็นพิธีกรวันแถลงข่าวเขาก็ เขาก็กรี๊ดใหญ่เลย
เออก็อ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คือจะเลือกคนที่แบบดูแล้วมันๆอ่ะที่สุดนะครับให้เข้ารอบไปแล้วนั่นแหละใน
เออมันหมุนเองอย่างนี้เลยเหรอคุณ
ใช่ ในขยักแรกเนี่ย คัดเลือกได้20คลิป20 คนคนที่มีวิวมากที่สุด
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับก็จะได้ไปเที่ยวกระบี่พาเพื่อนไปได้1คน
อ่า
หลังจากนั้นพอกลับมานะครับ
ค่ะ
ก็จะเปิดให้โหวต
อื
นะครับจะมีวิธีการสมัครคนที่จะโหวตก็ต้องไปสมัครอยู่นะครับ
ม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วใครที่ได้รับการโหวตมากที่สุดรับ Ford Focus รุ่นใหม่ไปเลยราคา 169,000 บาท
1,069,000 บาทเออเดี๋ยวฉันไป acting ได้ไหม
คุณลองไปดู ไปสมัครใน Facebook ไว้ก่อน
โอ้
ได้ไปเที่ยวฟรีได้อยู่ดีเผลอๆได้รถมาคันหนึ่งอ่ะคือตลอดระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ 11 พฤษภา1เนี่ยเขาจะเริ่
หนึ่ง สมัคร เริ่มสมัคร
มรับสมัครเริ่ม
อืมคุณต้องลงทะเบียนก่อนแหละ
แจงว่าจะไปสถานที่ไหนบ้างแต่เริ่มจริงๆเนี่ย11
อืม
พฤษภา
อ่าฮะ
คือถ้าที่แรกเลย11 พฤษภาเนี่ยคริสตัลพาร์คเขาบอกผมมาแล้วก็ไล่เรียงไป10
อ่า อ่าฮะ
อาทิตย์
อ่า
10 อาทิตย์
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะจัด2แห่งในกรุงเทพแห่งหนึ่งต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
ตามหัวเมืองใหญ่น่าจะมีหมดเชียงใหม่ภูเก็ต
ค่ะ
นะครับนครศรีธรรมราช
อืมอืม
นครราชสีมา
อ่าอ่าอ่าฮะ
นครศรีธรรมราชไม่น่าจะไป ตะกี้ผมจะพูดนคร
ราชสีมา
ราชสีมานั่นแหละ
โคราชอ่ะ
นะครับตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยน่าจะไปจัด10 อาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง2แห่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพแล้วก็ภูธร
อ่าฮะ
นะครับก็ได้มา20คลิป
อืม
เข้ารอบไปแล้วเขาดูจากระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ การที่ใน1วันน่ะที่เขาจะให้ขับได้รวมๆแล้วคนร่วมกิจกรรมนี้ไม่น่าจะเกิน 3,000 คน
อื
ก็คุณจะเป็น1ใน 3,000 คนหรือเปล่า
ม ใน 3,000 อ่าฮะ
แล้วก็ถูกคัดเลือกมาเป็น20คนสุดท้าย
อืม
หรือเปล่าและสุดท้ายก็จะได้โหวตอันดับ 1
นี่ นี่ <laughs> ประกวด อย่างกับประกวดนักร้องนะเออคุณจะได้เข้ารอบหรือเปล่า
ไม่คือเขาอย่างนี้คือเขามองว่าอย่างที่ผมบอกกว่ารถมันจะเริ่มส่งมอบเนี่ย
อะไรก็จริงก็มีเวลาของมันอยู่แล้วอืม
นะครับ ลงโชว์รูมเนี่ยเดือนกรกฎาคมใช่ลงโชว์รูมเดือนกรกฎาคมส่งมอบจริงสิงหาคมระหว่างนี้ก็ต้องสร้างกระแสไปเรื่อยๆปูกระแสไปเรื่อยๆแล้วเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีข้อมูลว่าตั้งแต่ตอนเปิดตัวเก๋งเล็กเขาว่ารุ่น
อือฮึ
Fiesta
อือฮึ
นะครับ 50% ของคนที่รับรู้ข่าวสารของ Fiesta เนี่ยที่เดินเข้ามาโชว์รูมหรือมาทำกิจกรรมต่างๆก็ดีเนี่ย
อ่าฮะ
ได้ข้อมูลมาจาก Facebook
อ่า
คือเดี๋ยวนี้มัน social network คุณตุ่น
อ่าใช่ใช่ใช่
คือแบบทุกคนดู Facebook
เอออ่าอ่า
กันหมด แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยพอเอาไปลงใน Facebook ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
อยากให้คนมาวิวเยอะๆคนก็ได้รู้จักว่าเนี่ย
อ่า
Ford Focus มีเทคโนโลยีดีๆแบบนี้
ไอ้นี้ ใช่เขาก็จะช่วยประกาศกันเองไง
ใช่ไหม ใช่สุดท้ายก็ไปโหวตอีกมันก็จะเฮ้ยเอาดิช่วยกันโหวตหน่อยช่วยฉันโหวตหน่อย
เออ
ได้รถนะอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยมาเวลาเพื่อน
ได้ลดนะเออ
ไป
ก็มีเพื่อนมาแบบ
จัดอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบมาช่วยโหวตให้หน่อย
ส่งลิงก์มาให้แบบเออให้กดไลค์ให้หน่อยให้กดโหวตให้หน่อย
ใช่เขาก็จะสร้างกระแสบนโลกออนไลน์ก่อน
อืม
นะครับพอถึงเวลามีรถคันจริงพร้อมส่งมอบ
อืม ก็จะได้เป็นกระแสเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้การตลาด
ลองดูนะครับเข้าไปที่ facebook.com/fordfocus นะครับเริ่ม1พฤษภาคมเนี่ยไปดูรายละเอียดเขาก่อน
ดีจริงๆ Ford Focus ค่ะ
แต่กิจกรรมจริงๆอ่ะเริ่ม11พฤษภาคม
อืม
ไล่เรียงไป
นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับ Ford Focus ใหม่เนี่ยเปิดราคาพร้อมขายในรุ่น2ลิตรก่อนนะครับถึงวันนี้ก็มียอดจองรวม500คัน
อืม
นะครับทั่วประเทศส่วนรถยนต์รุ่นอื่นๆคุณจำได้ไหมอย่างที่บอกว่า
อือหือ
Fiesta เนี่ย
อืม
หันมา วางเครื่องยนต์ 1.5 เพื่อเข้าสิทธิ์โครงการรถยนต์คันแรก
หันมาครบ ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่คุณบอก
ทำให้ตอนนี้ Fiesta มีทั้งเครื่องยนต์ 1.4 1.5 1.6 ครับ
ซูซีน อ่าฮะ
มี3เครื่องเลยประหลาดมากและเจ๋งมาก
เออ เออก็ดีไงคุณนะ
นะครับใช่ ก็คือวาง
เป็นทางเลือกให้ลูกค้าไง
1.5 วาง 1.5 มาเพื่อที่จะให้เข้าสิทธิ์
สิน
โครงการรถคันแรก
รถคันแรกอืม
นะครับก็ เห็นบอกว่าจะเริ่มส่งมอบได้
อย่างไร
เดือนหน้า
อ่าฮะ
นะครับสำหรับ Fiesta 1.5 ตอนนี้ก็มียอดจอง ประมาณ 1,400 คันแล้ว
อืม
นะครับ เริ่มลงโชว์รูม 10 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับ Fiesta 1.5
อืม
คนสนใจก็
อืม ไปจองกันได้อืม
ในการ จะเข้าโครงการรถคันแรก แล้วอยากได้ Fiesta แต่เดิมเนี่ยเครื่อง
อืม
1.6 มันไม่ได้ไง
อื
เขากำหนดไว้ที่ 1,500 เท่านั้น
ม อืม
พอวาง 1,500 เนี่ยก็มาเริ่มรับรถพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ก็ได้เลย อืม
นะครับไม่น่าจะรอนาน นะครับลองไปติดต่อที่ โชว์รูมของ Ford ดูนะครับ Ford ยังมีความเคลื่อนไหวอีกเยอะนะครับเพราะวันนั้นได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยคุณตุ่นเอ้ย
ค่ะยังไงคะ
ใครที่รอรถ ปิกอัพ
อืม
ตอนนี้บ่นกันมาก
เดี๋ยวก็ มีไหม ยังไงบ่นยังไง
ฮะ ไม่ได้รถ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหยิ่งเป็นรุ่น Wildtrak นะรุ่นแต่งเต็มเขาอะ
เออ เออรอนาน
รุ่นคันสีส้มๆแต่งสวยๆอะ
อ่าฮะ
ถึงวันนี้ได้รับรถไปไม่กี่ร้อยคันเองนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วได้แต่เฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ 2.2 ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วน 3.2 เนี่ยนะครับใครจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไงก็ดีเนี่ยถึงวันนี้ยังไม่ได้รถเลยนะฮะ
อืม เออ จริงเหรอ
เฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ 3.2 เนี่ยนะครับ
ทำไมนานขนาดนั้นนะคุณ
ก็มีปัญหาเรื่องชิ้นส่วนการผลิต
อ่าฮะ
อย่างที่บอกขาดชิ้นเล็กๆไปนิดเดียวอ่ะมันก็ผลิตไม่ได้ละ
อื ม น้ำท่วมอ่ะคุณตั้งแต่ตอนนั้นเหรอ
น้ำท่วมด้วยแล้วซัพพลายเออร์ก็ ปรับไม่ทัน
อืม
นะครับฟอร์ดก็ทำทุกวิถีทางแหละไปร่วมกับซัพพลายเออร์ไปช่วยกัน work ไปช่วยกันหาทาง
อืม
เพื่อให้ได้ชิ้นส่วนออกมาผลิตเร็วที่สุดนะครับ
อืม
คือหลายคนผมจัดใคร ถามก็บอกอุ้ยจอง Wildtrak 3.2 ลิตรไว้ตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆปีที่แล้วถึงวันนี้ยังไม่ได้รถเลย ก็คือทาง
อืม
Ford ก็แจ้งมาว่า
ค่ะ
คือเขาคาดการผิดด้วยเขาคาดการผิดว่า
อืม
ตัว Wildtrak เนี่ยตัวแต่งเต็มเนี่ยนะครับเต็มที่ก็จะทำสัดส่วนยอดขายแค่
อืม
25% ของ Ranger ทั้งหมด
ค่ะ
สมมติ Ranger เดือนหนึ่งขาย1,000 คัน
ค่ะ
Wildtrak เต็มที่ก็ 250 คัน
210 คันอ่า
แต่ถึงเวลาเอาเข้าจริงหลังเปิดตัวมาเนี่ย
ค่ะ
Wildtrak กลับทำยอดขายเป็นสัดส่วน
อ่าฮะ
50% ก็คือสูงกว่าที่คาดการไว้
อืม
ก็ยิ่งผลิตไม่ทันเข้าไปใหญ่แล้วคนไทยเวลาซื้อรถเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยชอบตัวท็อป
อืม อ่า
ล้านกว่าก็ซื้ออย่าง Wildtrak 3.2 เนี่ยล้านนิดๆแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับใครที่จอง Wildtrak 3.2 ไปตอนนี้ยังไม่ได้รถนะครับ พฤษภาคมถึงจะเริ่มทยอยส่งมอบ
ค่ะ อือหือ
นะครับหรือถ้าใครอยากจะได้ Wildtrak ตอนนี้นะครับ Ranger Wildtrak ตอนนี้รอ 8 เดือน
แม่เจ้า
หรือจริงๆเขาก็ยุติการจองไปแล้วด้วยแหละ
อ๋อเหรอ
ก็ถ้าเดินไปที่โชว์รูมก็บอกว่าคือเขาอาจจะบอกว่า คือทางฟอร์ดบริษัทแม่บอกให้หยุดรับ
รับจองก่อน
การจองไว้ก่อนแต่ถ้าลูกค้าถามเนี่ยตอนนี้มันต้อง8 เดือนกว่าจะได้นะรุ่น Wildtrak
โอ้โห
นะครับ
ไม่แต่
ก็
โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
คือโฟกัสนี่มันมาตามแผน
อ่าฮะ
คุณผู้ชมโฟกัสเนี่ยตั้งโรงงานใหม่ที่เมืองไทยนะครับย้ายจากฟิลิปปินส์
อ่า อ่า อ่า
ผลิตดำเนินตามแผนเลยนะครับสิงหาคมนี่คือแผนเขาแหละ
อ่า อือหือ
นะครับเป็นโมเดลใหม่แล้วก็โชคดีด้วยที่คู่แข่งอย่าง
ค่ะ
Civic ก็ดีก็ช้าเหมือนกัน
อืม ช้า อืม
นะครับทำให้ไม่อีหลักเหลือกันมากนัก
อืม
นะครับทำให้โฟกัส มาตามแผนเนี่ยสิงหาคมระหว่างนี้ก็ทำกิจกรรมไป
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหามาก
นะครับ คือที่มีปัญหาก็เป็น Ranger นี่แหละ
อืม
คือใครที่ดูรายการอยู่แบบโอ้ใช่เห็นคนนู้นบ่นคนนี้บ่นว่ารอนาน
อ่าฮะ ก็ใช่เลย
มันก็มีที่มาที่ไป
ว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่จริงๆทุกยี่ห้อแหละครับ
ก็รอนานหมด
ใช่
ตอนนี้นะ
ใช่
อืม
นี่ฮะนั่นเป็นเรื่องของ Ford
ขับรถเก่าไปก่อนตอนนี้
ก็จองไว้
อ่ะ
คือมันมีเรื่องรถคันแรกมาบีบด้วยไง
จองไว้ให้สวยงาม
มันมีเรื่องรถคันแรกมาบีบด้วยคนก็เลยรีบซื้อกันช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่ยอดจองก็เลยเยอะมาก
นะฮะ ใช่ใช่นะครับ
อ่ะอันนี้ไปที่เรื่อง Honda กันบ้าง Honda ก็เปิดศูนย์ใช่ไหมคุณ Big Wing
ใช่ครับ หลังจาก ยืดเยื้อมานานนะครับล่าสุดก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับศูนย์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับรุ่นใหญ่หรือเขาใช้ชื่อว่า
อ่ะฮะ อ๋อ
Big Wing นะครับใครขับไปเส้นเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ย
ค่ะ
ทางซ้ายมือเนี่ยสมมติเลี้ยวจาก
อืม
ลาดพร้าวใช่ไหม
อืมว่าแถวบ้านดิฉันนะ
ก็แถวแถวโลตัสแถวแถวคริสตัลพาร์คเลยนั่นแหละนะครับโซนนั้นแหละซ้ายมือก็จะเห็นเป็นศูนย์สวยๆอยู่
อืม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 เอานั่นแหละแถวบ้านเลยล่ะ อ๋อ อ๋อเหรอเออเห็นอยู่แวบๆ
นะครับก็
เขาเปิดศูนย์ใหม่ตรงนี้เหรอคะ
เปิ ดใช่เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ใช้งบประมาณขำๆไป400ล้านบาท
โอ้เบาๆนะ
<laughs> นะฮะ
แล้วคือเป็นไงคะมอเตอร์ไซค์แบบนี้เหรอคุณเมื่อกี้
ใช่ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับคือรุ่น
อือฮึ
ที่นำมาโชว์เนี่ย6รุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ กิ๊กอะไรหรอกก็ขายมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้คือมันวันเปิดศูนย์มากกว่า
ค่ะ อืม
นะครับคือท่านประธาน Honda เนี่ยนะครับจีอากิคาโต้เขาบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
เชื่อว่าตลาดบิ๊กไบค์จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆคือส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาห้ามพวกเรื่องรถจดประกอบแล้วด้วยนะครับห้ามการนำเข้าพวกชิ้นส่วนมาจดประกอบแล้วด้วยนะครับก็อาจจะทำให้
ค่ะ อืม
พวกบิ๊กไบค์นะครับเติบโตขึ้นมาอีกเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยตลาดบิ๊กไบค์รวมเนี่ยน่าจะได้มากกว่า
ค่ะ
3,500 คัน
เดี๋ยวคุณจดประกอบนี่ขอถามตามผู้หญิงก่อนก็คือเอารถเอาแยกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วมาประกอบกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
เอามาเป็นชิ้นส่วนเอามาประกอบแล้วก็แต่มันก็ต้องไปผ่านขั้นตอนทางกฎหมายนะ
เอามาทีละชิ้นเอามาชิ้นแล้วก็มาประกอบเอง อ่าฮะ
ผ่านมาตรฐาน ความปลอดภัยมาตรฐานอุตสาหกรรม
อ่าฮะซึ่งมันทำให้ต้นทุนถูกลงว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้คือห้ามแล้วก็ต้องเอามาเป็นคัน
ถูกกว่าแล้วเขาก็มีซิกแซกอีกหลายอย่าง
อ่า
ถูกกว่าทั้งรถเก๋งด้วยนะรถเก๋งแล้วก็มอเตอร์ไซค์
อืมฮึ
นะครับ ถูกกว่าแน่ๆแต่หลังๆเนี่ยมันมั่วกันเยอะ
มันก็
รัฐบาลเขาเลยห้ามกันไปเลย
เห็นที่ฉันเคยเห็นเพื่อนอ่ะเอาชิ้นส่วนแบบดูคาตี้มาเป็นแบบเป็นชิ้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 นแล้วเหมือนมาประกอบเองหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจก็คืออะไรอย่างนั้นคือเขาเรียกว่าจดประกอบป่ะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืม อ่ะก็คือตอนนี้ห้ามแล้ว
แต่มันต้องมีเรื่องภาษีเรื่องอะไรอีกเพียบเลย
อ่า
มันลำบากมากกว่าจะได้หนึ่งคันฉะนั้นมันจะมีซิกแซกอะ
ฮะ ได้มาเป็นหนึ่งคัน
ถ้าทำถูกต้องเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าที่คิด
อ่า เยอะ อืม
แต่มันพอมันซิกแซกกันได้ก็ทำกันเยอะเลยแล้วก็ถูกกว่าการนำเข้ามาอย่างเป็นทางการแต่เนี่ย
อ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือห้ามเรียบร้อยละแล้วก็
ใช่
ตอนนี้ก็คือนี่นำเข้าอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วต่ำๆพวกรถต่างๆมอเตอร์ไซค์ต่างๆพวกนี้ ราคาอะไรยังไงแล้วปกติยอดจอง
ก็มีตั้งแต่หลักล้าน
เยอะไหมคะ
แล้วก็หลักล้านแล้วก็หลักแสนคือเพิ่งแต่ละค่ายอย่าง Honda Yamaha ก็เพิ่งมาเริ่มจริงๆจังๆกับตลาด Big Bike
อืม
นะครับสร้าง image ด้วย
ค่ะ
นะครับสร้าง image ไปในตัวแล้วก็ สบช่องเรื่อง การนำเข้าเรื่องสิทธิพิเศษต่างๆนะครับยิ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่ายกเลิกพวกรถจดประกอบไปก็น่าจะเป็นช่องทางให้คนทำมาหากินแบบสุจริตเขาทำได้แต่น่าสนใจคือประธาน Honda เขาก็บอกว่า
อืม อืม จบประกอบ สามารถที่จะ ซื้อหาได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ
หรือให้มีพวกที่รถจดประกอบอะนะเขาก็รับบริการ
ค่ะ
มาเข้าศูนย์เขาได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่เหมือนรถยนต์ถ้าเป็นรถยนต์นี่ไม่ให้อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
รถยนต์นี่มามั่วๆเขาไม่รับ service แต่ถ้าประธาน
อ่า
Honda บอกใจดี บอกถ้าเดิมเคยซื้อมายังไงเนี่ยแต่ว่าจะเข้ามารับบริการที่ศูนย์นี่ก็ได้
อ่า อ่าฮะ ก็ได้
แต่ค่าใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันแต่ต้องเป็นรถที่ Honda เขาขายอยู่นะครับอย่างพวก
อ่าฮะอ่าฮะ
Goldwing CBR อะไรพวกนี้นะครับ CRF อะไรพวกนี้นะครับก็
อ่าฮะ
พวกนี้มา service ให้ได้
อืม
ครับในส่วนของ
ค่ะ
ศูนย์บริการเนี่ยนะครับเขาบอกว่า มากับมาตรฐาน 6S
อือฮึ
นะฮะมีทั้ง
6S คือ
เซลล์นะครับก็คือการขายอย่างถูกต้องนะครับการ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
service นะครับขออภัย service ซ่อมบำรุงด้วยช่างที่ได้รับการฝึกโดยตรงจากญี่ปุ่น
ค่ะ สวยดีนะคุณ
นะครับเรื่อง spare part นะครับบริการจัดหาอะไหล่
ค่ะ อือฮึ
นะครับ แล้วก็เรื่อง second hand
ค่ะ
เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
อืมมือสองอ่า
มือสอง คือถ้าซื้อมาเบื่อขับมาเบื่อก็ขายกันได้เป็นสื่อกลางให้นะครับแล้วก็
ก็ขาย ค่ะ
safety riding ก็คือจะบริการจัดคอร์สฝึกอบรมไปด้วยคือใครอยาก
ค่ะ อืม
ขับบิ๊กไบค์นะครับไปซื้อที่ศูนย์บิ๊กวิงเนี่ย
ค่ะ
Honda เขามีสนามฝึกอบรมอยู่
ผู้หญิงขับได้ไหมย
ได้ถูกทำไมคุณ
ตัวเล็กๆขับได้ไหมย
เอาเป็น touring ดีกว่าขับสบายๆหน่อยแต่คันมันใหญ่นะ
อ่า
ครับเป็น touring จะขับง่ายหน่อย
ขาถึงพื้นไหม
มัน ก็ลำบากอะแต่มันมีเทคนิคอยู่
<laughs> อ๋อเหรออ๋อมีเทคนิคสอนนะ
ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าล่ะ
เออแข็งแรง
ลองดูคนตัวเล็กเขาขับกันเยอะ
เออ เออ
นะครับเอาอีก S หนึ่ง
คุณถึงก็อึ้งเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เอาอีก S นะถ้าคุณขับคุณจะได้อีก
อีกแอคืออะไร
S หนึ่งอะ Society
นายคืออะไร อ๋อได้สังคมเออดิฉันรู้เหมือนกันว่าได้สังคม
ในสังคมได้เพื่อน มันเขามีกลุ่มมีแก๊งอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ลองไปดูครับ ใครสนใจศูนย์เขาใหญ่ไม่ไปซื้อไม่เป็นไรเข้าไปดู
อืม ก็เข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมไปชมก็ได้
ก็แถวบ้านคุณว่างๆลองแวะไป
เออเดี๋ยวไปลองแวะไปดูฉันก็ชอบนะแต่ว่าตอนนี้คงไม่ไหวนะจ๊ะร้อน
เขามีแอร์ร้อนอะไรหรอเราจะขับ
ไม่ถ้าเกิดคิดจะอยากจะได้ขึ้นมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตอนนี้คือขอบายปะขอถึงขนาดจะเป็นบิ๊กวิงก็เหอะนะ
คุณ เอาถูกๆเลยก็มี400,000อ่ะเอาสกูตเตอร์670 cc เนี่ย
เอาเงินผ่อนรถให้เสร็จก่อนดีกว่า
คุณมาอ้างร้อนมี400,000อ่ะ
ให้มันดูสวยไงคุณ <laughs> ให้ดูสวยๆไว้ก่อนคุณนี่แหม
พูดถึงตลาด
พอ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 เขาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ต่อเลยดีกว่า
มอเตอร์ไซค์นะครับตลาด รถจักรยานยนต์ก็พูดกันต่อมีเรื่องยอดขายมานิดนึงนะครับหลังจาก
เออ
จบไตรมาสแรกนะครับ
ค่ะ มอเตอร์ไซค์10อันดับขายดี
เดี๋ยวเอายอดรวมก่อน
ยังไงยอดรวมไปยังไงบ้างคุณ
ก็คือหลังจาก
อ่า
ปิดไตรมาสแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งตลาดเนี่ยนะครับขายได้ 498,000 คัน
อืม
นะครับโอ้โหเยอะนะคุณตุล
ก็เยอะนะ
ตกเดือนละ120,000
นี่ขนาดน้ำท่วมไหมเนี่ยคุณ
มกราเนี่ย 120,000
หลังน้ำท่วมเลยใช่ไหม
กุมภาเนี่ย 170,000ใช่มีนาเนี่ย190,000นะครับ
เออ
คือมันทะลุ2 ล้านแน่ๆนะฮะ
อ่าฮะ เนี่ยเนื่องมาจากน้ำท่วมหรือเปล่าคุณ
ก็ส่วนหนึ่งเพราะปลายปีแล้วก็อั้นไปเยอะโหแล้วปีนี้เปิดตัวใหม่ๆกันเพียบเลยใช่
เออ มอเตอร์ไซค์ก็เจ๊งไปแล้วด้วยอั้นมาอีกเปิดตัวอีกสวยอีกโอ้ยพรีเซนเตอร์เห็น เยอะแยะ
นี่ครับ
รุ่นใหม่ๆนี่ไงคุณ10อันดับเวฟก็ยังคงอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะคุณเนาะ
มาดู ใช่เวฟก็ยังเป็นขวัญใจ
ฮอนด้านะเขาครองนะ
นะฮะ คือเวฟเนี่ยผมว่า เขียนเวฟเฉยๆเนี่ยมันน่าจะรวมเวฟเก่าด้วยคือตอนนี้เวฟเป็น
ฮอนด้าเวฟเนี่ย
125i หมดแล้วก็คือเป็นหัวฉีดหมดแล้ว
เออ อ่ะฮะ
นะครับ แล้วก็มีสกูปี้ไอตามมาที่ 2มีขวัญใจเด็กแว้นอย่างฟิโน่มาที่ 3
แล้วอะไร สกูปี้ไอ อ่า ฟิโน่ อ่าฮะ
คลิกไอที่
คลิกไอ
4ยามาฮ่าสปาร์คนี่รถครอบครัวรถแบบผู้หญิง
ค่ะ Family หน่อย
นะครับ แล้วก็มีสายพานอีกคันหนึ่งยามาฮ่ามีโอเป็นที่ 6นะครับแล้วก็เป็นรถยามาฮ่าฟีลาโน่
มิโอ ยามาฮ่าเฟียโน
อันนี้เป็นรถผู้หญิงเลยนะครับหัวฉีดสายพานของยามาฮ่าเขา
ค่ะ ถัดมาซูซูสแมช
มีซูซูกิสแมัช นะครับแล้วก็อันดับ9 เป็น
ฮอนด้าสเปเซีย
สเปซี่ไอ อันดับ10 Honda Dream i เป็นหัวฉีด
ดรีมไอ ฮอนด้าเขาก็ครองนะแต่เวฟนี่ราคามันจะ
นะครับ
ย่อมเยาสุดป่ะคุณถึงระดับหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ก็เข้าถึงได้ง่ายหน่อย
ก็แสดงว่าอย่างไรก็ตาม คนไทยจะซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ยังคำนึงถึงเรื่องเปิดกันบอกว่ายังคำนึงถึงเรื่องของราคามาเป็นอย่างแรกป่ะ
ใช่
เพราะว่าเวฟนี่เจอราคาย่อมเยาสุด
ใช่แล้วก็ขับง่ายๆแถวบ้านคุณไปดูว่าแถวบ้านใครขับอะไรเยอะอ่ะคนเขาจะซื้อตามๆกันอ่ะมอเตอร์ไซค์เนี่ยแปลก
ขับง่าย
จริงๆก็คล้ายๆรถยนต์นะครับแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณไปดูหมู่บ้านไหนเขาใช้ Honda เขาใช้ Honda หมด
ก็เราแต่เวฟเขาก็เวฟกันทั้งนั้นเลยนะเวฟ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 ซ้ำๆ
ใช่ ใช่เห็นข้างบ้านซื้อเขาก็ซื้อกันตาม
เอาแต่ก็ดีคุณยังไงก็แสดงว่าก็ โอเคไงขายต่อราคาก็กลางๆไม่ตก
นั่นเป็นเรื่องของตลาด
ตลาด
มอเตอร์ไซค์นะครับจบข่าวในประเทศ
มอเตอร์ไซค์นะคะ 10อันดับขายดีที่นำมาฝากกันช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่กลับมาในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแบบ international
ออกไปนอก
ออกไปข้างนอกบ้างเราจะแบบว่าพาไปเจอรถหรูๆ
เมืองไทยบ้าง
ลัมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนค่ะ